ประการที่สองนะครับ ให้เราเนี่ยพยายามหลีกเลี่ยงจากวงวงนั้นถ้า ไม่ได้จริงๆเราก็ต้องหลีกเลี่ยง นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าหาก เราเป็นคนคนหนึ่งที่ ต่อต้านหรือว่าไม่เห็นด้วยกับวงสนทนาที่มีการนินทานี้เราจะเป็นที่รู้กันในหมู่ของผู้คนในหมู่คนที่เรารู้จักว่าเราเป็นคนที่ไม่นินทา เพราะฉะนั้นการที่ผู้คนที่ไม่นินทาคือคนที่มีความจริงใจ นะครับ แน่นอนความดีก็ย่อมหลั่งไหลมาหาเขานะครับดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับได้ตรัสไว้ในไว้ในหะดีษกุดซีนะครับว่าแท้จริงค่าอยู่ที่ความคิดของบ่าวหากเขาคิดดี ความดีก็จะเป็นของเขาแต่หากเขาคิดไม่ดีความไม่ดีนั้นก็จะประสบแก่เขา เพราะฉะนั้น ความพูดหรือการกระทำเริ่มต้นตั้งแต่ความคิดครับพี่น้อง การที่เพราะฉะนั้นวันนี้จำเป็นต้องเริ่มที่จะคิดดีแล้วเราจะพูดดีนะครับพี่น้อง ต่อมาอัลลอฮฺซุบฮานะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับก็ได้กล่าวต่อไปว่าและพวกท่านจงอย่าได้สอดแนม ความผิดของผู้อื่น เป็นไงครับถ้าเราเริ่มคิดไม่ดีแล้ว เอ๊ะคนนี้มัน ทำความผิดนี้อยู่แน่เลย เป็นไงครับต่อไป การกระทำต่อไปคือการสอดแนมหาความหาข้อมูลที่เอามาพูดนะครับ เพราะฉะนั้นอิสลามก็ได้ห้ามการสอดแนมการสอดแนมความผิดของผู้อื่นแม้ว่าจะมีช่องทางให้เราเข้าไปเห็นเข้าไปพบเข้าไปเจอได้ อย่าได้สอดแนมความผิดของผู้อื่นนะครับ ต่อมานะครับและคนหนึ่งคนใดในหมู่พวกท่านอย่าได้นินทาผู้อื่นพวกท่านชอบหรือการที่กินซากศพของพี่น้องของพวกท่าน นะครับ การนินทาเปรียบเสมือน การกินซากศพของพี่น้อง ของเราเลยนะครับเราชอบเหรอครับ กินซากศพของคนอื่น นะครับ เพราะฉะนั้น จะเป็นต้องระวังให้มากนะครับต่อจากนี้นะครับ อีกประการหนึ่งนะ ประการที่น่าสนใจนะครับก็อยากจะนำเสนอกับพี่น้องนะครับในเรื่องของหากเราวันนี้ โอเคเราเคยทำหรือว่าเราเคยพบเคยจะเคยเจอคนที่ทำความผิดเหล่านี้นะครับจะนำจะแนะนำเขาอย่างไรว่าจะทำยังไงให้เลิกจากความผิดนี้ให้ได้ หากเราหากมันติดเป็นนิสัยแล้วนะครับเริ่มต้นข้อแรกนะครับ ให้เราเนี่ยเป็นคนคนหนึ่งที่มีความตักวาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามีความยำเกรงต่ออัลเลาะห์รู้เสมอว่าอัลเลาะห์เนี่ยได้ยิน อัลเลาะห์เนี่ยรับรู้ทุกสิ่งที่เราคิดแม้ว่าเสียงที่ก้องอยู่ในหัวใจ และจะนับภาษาอะไรกับสิ่งที่เราพูดออกมานะครับประการที่สองนะครับ คือการตอบัตตัวต่อต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วก็ประการสุดท้ายนะครับคือการคิดดี คิดดีต่อพี่น้องไม่ว่าเราจะเห็นอะไรเห็นเขาทำไม่ดีคิดในแง่ดีไว้ก่อน ก็ฝากกับพี่น้องนะครับในคุตบะฮ์แรกนะครับถึง การนินทานะครับผลเสียต่อผู้นินทานะครับแล้วก็ วิธีการ หลีกเลี่ยงการนินทานะครับหรือแม้แต่การที่เราเนี่ยเป็นคนคนหนึ่งที่ถ้าหากว่า ติดนิสัยแล้วนะครับ ก็มีวิธีการนะครับ ดังที่กล่าวไปแล้วนะครับ นะฟานิลลาฮุวะอียากุมบิฮะดีกิตาบิฮิอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะอัลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮินะห์มะดุฮุวะนัสตะอีนุฮุวะนัสตัฆฟิรุฮุวะนะตูบุอิลัยฮิ วะนะอูซุบิลลาฮิมินชุรูริอันฟุซินาวะซัยยิอาติอะมาลินามันยะฮดิฮิลลาฮุฟะลามุฎิลละละฮ์วะมันยุดลิลฟะลาฮาดิยะละฮ์วะอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮดะฮูลาชะรีกะละฮ์วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮุวะรอซูลุฮุศ็อลลัลลอฮุอะลัยศ็อลลัลลอฮุวะซัลลัมอะลัยฮิวะอะลาอาลีฮิวะอัศฮาบิฮิวัตตาบิอีนบิอิห์ซานินอิลายัวมิดดีนพี่น้องครับอย่างที่คุตบะฮ์แรกนะครับได้กล่าวถึงเรื่องการนินทานะครับ มีหลายหะดีษนะครับที่เน้นย้ำนะครับว่าให้เราให้เราเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ระวังในเรื่องของการทำงานของลิ้นของเรา นะครับเรื่องการทำงานของจิตใจของเรานะครับ ก็อยากจะย้ำว่าการคิดดีเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับไม่ว่าจะเป็นต่อพี่น้องต่อตัวเราเองด้วยนะครับต่อพี่น้องของเราหรือแม้แต่การคิดดีต่อพระเจ้าของเรา การที่ต่อพระเจ้าของเราอย่างเช่น หากสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นแล้วนะครับ ให้เราคิด ว่าสิ่งเนี้ยที่อัลเลาะห์ประทานให้แก่เราให้ที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ประสบแก่เรานั้นเป็นความประสงค์ของอัลเลาะห์เพราะอัลเลาะห์รู้ดียิ่งว่าอะไรอะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดที่จะมอบให้แก่เรา หากในวันนี้เรายังรู้สึกไม่พอใจในสิ่งที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานให้ ก็ขอให้เราคิดด้วยนะครับว่าความรู้ของเรานั้นหาได้เทียบเท่าความรู้ของพระองค์ไม่ ความรู้สึกในวันนี้ของเราอาจจะรู้สึกไม่พอใจ แต่ขอให้ตระหนักไว้สิ่งที่อัลเลาะห์ประทานให้นั้นคือสิ่งที่ดีที่สุดเพราะอัลเลาะห์ทรงรักบ่าวของพระองค์ทุกคน หากเราคิดดีต่อพระองค์ความดีก็จะหลั่งไหลมานะครับผม สุดท้ายนี้ฝากกับพี่น้องไว้กับหะดีษ ที่อยากจะย้ำเตือนนะครับเราอาจจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับหะดีษที่ว่า ผู้ศรัทธาคนใดคนหนึ่งจะยังไม่เป็นผู้ศรัทธาที่แท้จริง คนใดคนหนึ่งจะยังไม่เป็นผู้ศรัทธาที่แท้จริงจนกว่าเขาจะรักพี่น้องของเขา ดังเช่นที่เขารักตัวของเขาเอง หากวันนี้เรายัง เรายังรักตัวเองเรายังไม่อยากให้มีใครเนี่ยมาว่าเราลับหลังเรายังไม่อยากให้มีใครเนี่ยมานินทาว่าร้ายเราลับหลังเราไม่อยากให้ใครเนี่ยมาใส่ท้ายมาใส่ร้ายเราลับหลัง ก็อย่าทำกับพี่น้องของเรานะครับ ให้เรารักให้เรารักพี่น้องนะครับเหมือนกับที่เรารักตัวเองแล้วเราจะเป็นคนหนึ่งที่ ได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่ศรัทธาที่แท้จริงอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิมุฮัมมัดกะมาศ็อลลัยตะอะลาอิบรอฮีม วะอะลาอาลิอิบรอฮีมอินนะกะฮะมีดุมมะญีดวะบาริกอะลามุฮัมมัด วะอะลาอาลิมุฮัมมัดกะมาบารักตะอะลาอิบรอฮีมวะอะลาอาลิอิบรอฮีมอินนะกะฮะมีดุมมะญีดรฎัลลอฮุมะอะนิลอัรบะอะติลคุลฟาอะอิมมะติลฮุนะฟาอบีบักรวะอุมัรวะอุสมานวะอาลีวะอันอาลิบัยตินบีกะตฏอยยิบีนะตฏอฮิรีนวะอันอัซวาญิฮิอุมมะฮาติลมุอ์มินีนวะอันิศศอฮาบะติอัจมะอีนวัตตาบิอีนะบิวัตตาบิอีนะวะมันตะบิอะฮุมบิอิห์ซานอิลายอมิดดีนวะอันนะมะอะฮุมบิมันนิกะวะกะรอมิกะวะอัฟวิกะวะอิห์ซานิกะยาอัรฮัมัรรอฮิมีนอัลลอฮุมมัฆฟิริลมุอ์มินีนวัลมุอ์มินาตวัลมุสลิมีนวัลมุสลิมาตอัลอะฮยาอิมินฮุมวัลอัมวาตอินนะกะยาร็อบบะนาซะมีอุนกอรีบุมมุญีบุดดะวาตร็อบบะนาซอลัมนาอันฟุสนาวะอิลลัมตัฆฟิรลานาวะตัรฮัมนาลานะกูนันนะมินัลคอซิรีนร็อบบะนาลาตุอาคิซนาบิมาฟะอะลัสซุฟะฮะมินนาวัฆฟิรลานาวัรฮัมนาวะอันตะค็อยรุรรอฮิมีนร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะฮ์วะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะฮ์วะกีนาอะซาบันนาร